สวัสดีค่ะวันนี้มาสอนทำกล้วยหอมนมสดนะคะกล้วยหอมนมสดค่ะใช้เป็นกล้วยเซเว่นนะวันนี้แม่ค้าใช้เป็นกล้วยเซเว่นนะคะที่ตลาดหาไม่ได้กใ็ใช้เป็นกล้วยเซเว่นนี่แหละหนึ่งลูกนะคะหนึ่งลูกแบบนี้นะคะใส่ไปทางลูกเลยค่ะใส่ไปทางลูกแบบนี้เลยนะคะ น้ำเชื่อมมิตผลค่ะน้ำเชื่อมมิตรผล30 ml นะคะ30มสมลค่ะนี่คือหวานพอดีนะ30มสมลนมข้นหวานคาเนชันนะคะ นมข้นหวานคาเนชันค่ะ30มลเหมือนกันนะ ML นะ30 ml นะเฮ้ไปเลยสามสิบนะคะนมจืดคาเนชันนะคะ40 ml ค่ะ ส0 ml แบบนี้นะ40 ml จ้าเกลือนะคะเกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะสูตรนมเกลือจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่ก็ให้ใส่แค่นี้เดียวพอนะเพราะว่าเกลือกับนมเวลาเค็มขึ้นมามันไม่อร่อยนะถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ได้ค่ะแต่ว่าให้ใส่แค่นี้เดียวพอนะน้ำแข็งลอดเล็กค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็ก1แก้ว22่องออนคูณคูณแบบนี้เลยนะคะใส่คูณคูณมาเลยนะ,ะปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะจะได้ปั่นไวแล้วก็ละเอียดไวนะคะ เรียบร้อยแล้วเทใส่แก้วได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะเมนูกล้วยนมสดนะกล้วยหอมนมสดค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ